โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับ มดครับอย่างเยอะเลยครับเนี่ยครับเป็นทางเลยครับ เนี่ย บนไม้ก็มีนะครับ นี่ครับ เลยครับอย่างเยอะเลยครับเราก็ฉีดเลยนะครับ ตามดินตามไม้ของเรานะครับส่วนมากแล้วมดจะอยู่เยอะนะครับ เราก็ฉีดพ่นไปเลยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ เคล็ดลับดีๆเลยนะครับในการกำจัดมดกำจัดปลวกครับ กำจัดยังไงให้หมดไปจากบ้านเรือนของเรานะครับด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ สบู่ครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้สบู่1ก้อนนะครับ ในการกำจัดมดกำจัดปลวกในวันนี้ครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ปลอดสารพิษด้วยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราด้วยนะครับในการกำจัดมดกำจัดปลวกในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปรับชม แล้วก็วิธีทำการกำจัดมดกำจัดปลวก กันเลยนะครับ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะกำจัดมดกำจัดปลวกในวันนี้ครับ สบู่นะครับ เป็นสบู่ขิงนะครับเป็นสูตรเย็นนะครับ แบบธรรมชาติครับความเย็นจากธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงครับก็นี่ครับ น้ำยาล้างจานซันไลครับ หรือว่าใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับอันนี้พ่อเพลินจะใช้ซันไลครับ น้ำยาจากซันไลครับ กำจัดมดกำจัดปลวกก็มีแค่2อย่างเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับสบู่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราก็ตัดแล้วครับ ตัดเอาแค่นี้ก็พอนะครับ ก้อนใหญ่ๆเราไม่ใช้ครับใช้แค่นี้อยู่หมัดเลยครับ มดปลวกนี้กระเจิงแน่นอนครับ เมื่อเราได้สบู่อย่างนี้แล้วนะครับเราก็มาใส่นะครับ ในป๊อกกี้ของเราครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็นี่ครับปิดฝาครับคุณผู้ชมครับ ปิดฝาเขย่าแล้วครับ เขย่าเป็นฟองนะครับ นี่ครับเป็นฟองแล้วครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ครับน้ำยาล้างจานซันไลครับ เราตัดเลยครับ เทนะครับ1ช้อนโต๊ะครับเราใส่แค่1ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับ เขย่าอีกทีครับ เขย่าจนกว่าเป็นฟองครับนี่ครับเป็นฟองแล้วครับเราก็ลองฉีดดูครับ ไปเลยครับเราไปฉีดมด ฉีดปลวกของเรากันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เลยครับอย่างเยอะเลยครับเราก็ฉีดเลยนะครับ ตามดินตามไม้ของเรานะครับส่วนมากแล้วมดจะอยู่เยอะนะครับ เราก็ฉีดพ่นไปเลยนะครับ ไม่ถึง5นาทีเองนะครับ มดก็จะตายเลยนะครับ โอ้ยคุณผู้ชมดูครับ อย่างเยอะเลยครับ เป็นขุยเป็นผงเลยนะครับเนี่ยครับ ตามทางเดินนะครับบ้านเรือนของเรานะครับ เราก็ฉีดพ่นเลยครับ ไม่ถึง5นาทีนะครับ มันก็จะน็อกตายเลยนะครับ ผู้ชมครับถ้าเราฉีดพ่นนะครับไปโดนตัวมด ตัวปลวกนะครับมันจะหยุดเดินเลยนะครับผม เพราะว่าน้ำยาของเราเข้าไปโดน ระบบหายใจ จะทำให้ตัวมดตัวปลวก หยุดหายใจชะงักเลยนะครับมันก็จะเดินต่อไม่ได้นะครับ แล้วมันก็จะตายไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ไปเลยครับน็อกเลยครับ เนี่ยครับ ตัวใหญ่ๆครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตัวยังใหญ่ยังหยุดเลยครับ ตายแล้วครับตัวนี้ก็ยังดิ้นครับเนี่ยครับดิ้นนะ ไม่ถึง5นาทีนะครับ ดิ้นตายหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ สูตรนี้เลยครับ กำจัดมดได้อย่างดีนะครับกำจัดมดกำจัดปลวกนะครับ เราฉีดพ่นเลยครับปลวกครับคุณผู้ชมครับดูสิครับตัวขาวๆนี่ครับ ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ น็อกตายหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงครับบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ น้ำยากำจัดปลวกในวันนี้ครับ สุดยอดไหมครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆ ในการกำจัดมดกำจัดปลวก โดยสมุนไพรปลอดสารพิษในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ